เงินเก็บเกลี้ยงกระเป๋าหอบตัวกลับสุพรรณ ชีวิตวันนี้วัย 68 ปิยะ ตระกูลราษฎร์ ยังลืมไม่ลงรักฝังใจไก่จ๋า หากคุณยังจำวลีเด็ดที่ออดอ้อนและบทเพลงไก่จ๋าเป็นอีกเอกลักษณ์ของสายัณห์ สัญญาที่มาจากการสร้างสรรค์คำของปิยะ ตระกูลราษฎร์ ซึ่งสำหรับแฟนหนังแล้วปิยะอาจเป็นพระเอกตัวจริงแต่สำหรับสายัณห์ สัญญา เขาเป็นทั้งนักแต่งเพลงประจำตัวและเป็นเพื่อนคู่หูที่เคยคลุกคลีทำงานร่วมกันเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นในหัวใจทำให้คุณอาปิยะแต่งบทเพลงหวานๆซึ้งๆขึ้นจากประสบการณ์ความรักของตัวเองนอกจากนี้ในอดีตนั้นปิยะ ตระกูลราษฎร์เป็นถึงพระเอกดังจากภาพยนตร์คูบ้านนอกพุทธศักราช 2521 ที่ประกบคู่กับก้อยวาสนาสิทธิเวชจนสร้างชื่อเสียงให้กับเขามาแล้วนอกจากนี้ปิยะ ตระกูลราษฎร์มีผลงานหนังเยอะมากกว่า 100 เรื่องไปแล้วด้วยอีกทั้งในปัจจุบันนี้ปิยะ ตระกูลราษฎร์ในวัย 68 ปีก็ยังคงมีผลงานอยู่ในวงการบันเทิงบ้างแม้ช่วงที่ผ่านมาอาจจะห่างหายไปเพราะด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยภายหลังจากไร้งานในวงการบันเทิงราวๆ 2 ปีปิยะ ตระกูลราษฎร์ก็หอบตัวกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะด้วยรายรับหดหายตังเก็บที่มีก็หมดไปแต่ในปัจจุบันปิยะ ตระกูลราษฎร์ก็ยังรับเล่นละครอยู่เรื่อยๆนอกจากนี้อีกหนึ่งอาชีพของปิยะ ตระกูลราษฎร์มีความสามารถในการเป็นนักพากย์มวยด้วยโดยปิยะ ตระกูลราษฎร์เล่าว่าตอนนั้นเหลือเวลาประมาณ 10 นาทีมวยกำลังจะ on air แต่นักพากย์ไม่มาเจ้าของรายการเลยบอกเพื่อนเราว่าอยากให้เรามาช่วยพากย์มวยให้ก็เลยได้ลองดูในการพากย์ครั้งแรกคนก็เขียนจดหมายมาด่าว่าเล่นหนังชอบแต่งเพลงเยี่ยมแต่พากย์มวยอย่าเลยเสียวงการแต่ที่สุดแล้วตนก็ยังไม่ลดละความพยายามก็เลยได้ตั้งใจฝึกฝนตัวเองอีกครั้งแต่เมื่อตนเองเป็นนักแต่งเพลงก็ไม่อยากพากย์เหมือนคนอื่นจึงต้องสรรหาคำมาพูด entertain คนดูอาทิขอยืมปลายคางไว้วางเท้าก่อเกี่ยวเหนี่ยวตีกินปูนร้อนท้องแต่กินเข่าร้าวทั้งร่างซึ่งลีลาพากย์มวยแบบนี้ที่คอมวยตู้ถูกใจเพราะไม่เพียงสนุกแต่ยังใช้ภาษาได้ชัดเจนถูกต้องมีความหมายลึกซึ้งปัจจุบันคุณปิยะ ตระกูลราษฎร์ยังมีผลงานในวงการอยู่มากมายและยังเป็นที่รักของเพื่อนพี่น้องในวงการนักมวยอีกด้วย